สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับน้องเบล สวัสดีแฟนคลับน้องเบลทุกคนนะครับ
<laughs> วันนี้นะคะมาเป็นพิธีกรกับพี่โบ๊ทค่ะซึ่งเราก็เป็นพิธีกร
สวัสดีครับ
2 ภาษากันในวันนี้เดี๋ยวเราทักทายเป็นภาษาอังกฤษหน่อยดีกว่าค่ะพี่โบ๊ท Good evening. Hello.
Hello, how are you guys doing?
Yeah, today we gonna host wedding event of คุณบี and คุณไมค์ at ตะวันนา Hotel ค่ะ ใช่เลยวันนี้ก็ลำดับพิธีการก็แบบอบอุ่นน่ารักเป็นกันเองนะคะ เป็นงานเล็กๆ น่ารักน่ารักเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆงานกันนะคะ
บรรยากาศน่ารักมากครับ เป็นงานเล็กๆที่น่ารัก และอบอุ่นมากครับ
ที่มีความรักนั้นทำให้เราหลับตา ใจช้าๆล่องลอยค่ำคืนแห่งฝัน มองดูคล้อยลอยผ่านใจดวงนี้มีแต่เธอเท่านั้น
ขอเสียงปรบมือให้กับภาพบรรยากาศงานมงคลสมรสในช่วงเช้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
ค่ะก็ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่ในช่วงบรรยากาศของงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้ ซึ่งก็คือคุณไมเคิลคลิฟแลนด์นะคะ หรือว่าคุณไม้และคุณสุดารัตน์ณมศิลา หรือว่าคุณบีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็มารวมตัวกันอยู่ที่แห่งนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่ต้องบอกว่าอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ Good evening, ladies and gentlemen. Please welcome all of you to the memorable time for คุณ Mike and คุณบี Michael Cleveland and คุณสุดารัตน์มนัสศิลา My name is Boat ครับ
ค่ะ and I'm Belle. We are from Best Friend Wedding Project. We will be your host for tonight นะคะ ถ้ามาที่หน้างานแล้วก็ได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็น่าจะได้รับของชำร่วยกันแล้วใช่ไหมคะ ช่วยโชว์ให้พวกเราดูหน่อยได้ไหมคะว่าของชำร่วย the gift that you received in the reception desk today, where is it?
ใช่แล้วครับเป็น
What is that? คืออะไรคะ เป็นถุงผ้าใช่ไหมคะ
เป็นถุงผ้าครับ น่ารักมากครับ
โอเคเป็นของที่น่ารักมากๆ แล้วก็ทุกท่านก็น่าจะได้นำไปใช้ประโยชน์กันได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
Earlier, I'm sure all of you have a chance to meet and greet คุณไมค์ and คุณบี at the backdrop. They are so handsome and beautiful for their special day.
Yes.
โบ๊ทเชื่อว่านะครับน้องบีไอ้น้องเบลครับ
ค่ะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยได้ทักทายแล้วก็ได้พบปะคุณบีและก็คุณไมค์เรียบร้อยแล้วตรงข้างหน้าของงานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกได้ว่าสวยแล้วก็หล่อเหมาะกับวันมงคลวันพิเศษอย่างนี้จริง ๆ ครับ
ใช่ งั้นเรามา sound check กันหน่อยดีไหมคะพี่โบ๊ท Let's do some sound check, okay? Are you ready?
พร้อมไหมครับ
Okay.
พร้อมไหมครับ
ค่ะ พร้อมไหมถ้าพร้อมขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห
โอ้ยังดังไม่พอ ยังดังไม่พอ วันนี้นะคะ ถ้าใครเห็นด้วยกับดิฉันว่าคุณบีเนี่ย สวยสวยมากๆ สวยเป็นพิเศษ Whoever agree with me that คุณบี is the most beautiful bride for today, big round of applause, please. ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
สุดยอดครับสุดยอด
อ่ะ โอ้โห very good, thank you, thank you very much. มา ไปทางคุณไมค์บ้างดีกว่าพี่โบ๊ท
โอเค ขอเสียงแฟนฝั่งคุณไม้บ้างครับ
ค่ะ
May I hear ที่คุณไม้ทีมคุณไม้ครับอ่ะ
A big round of applause, please.
อ่ะ
โอเค
โอเค อ่ะ เดี๋ยว
ค่ะแต่
อีกอึดใจ
ใช่ไอพวกเราอาจจะแบบกำลังอิ่มอร่อยกับอาหารกันอยู่นะคะ อาจจะยังไม่ได้ทันตั้งตัวเนาะค่ะ และอย่างที่เราทราบกันวันนี้นะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยแหละค่ะ เพื่อเป็นการเก็บภาพความทรงจำที่ประทับใจในวันนี้นะคะ ใครถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram นะคะ อย่าลืมติด Hashtag ของงานในวันนี้ ซึ่งก็คือ Be Mike No 28th 2020 นะคะ เดี๋ยวดิฉันสะกดให้อีกนะคะ BEEMIKENOV 28th 2020 นะคะ เพื่อเป็นที่รวบรวมภาพความประทับใจในวันนี้ให้ทั้งคู่รวมไปถึงพวกเราทุกคนค่ะ ได้ไปรับชมภาพบรรยากาศในงานย้อนหลังกันนะคะ And in order to keep good memories together, whoever takes pictures and posts on any social media, Facebook or Instagram, do not forget to push the hashtag in the caption. The hashtag of tonight is BeMikeNov28 2020. BEEMIKENOV2HTH 2020 to be the collection of photos of impression today for both of them.
แต่สำหรับท่านนะครับที่จะใส่แฮชแท็กเนี่ยแค่พิมพ์
ค่ะ
B กับไมค์เนี่ยคิดว่าน่าจะขึ้นมาแล้ววันนี้เพราะว่าเริ่มเห็นภาพบ้างแล้วครับ
อ่าใช่ใช่ ใช่ พี่โบ๊ทลองเช็คดูแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นะคะก็ลองเข้าไปดูเนาะแล้วถ้าจำไม่ได้เนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ใน หน้างานเนี่ยก็มีเขียนไว้อยู่นะคะ
ใช่ เมื่อกี้ก่อนหน้าตอนเข้ามาจะมีphoto booth นะครับ ภาพที่ปริ้นออกมาเนี่ยก็มีแฮชแท็กติดอยู่ด้วยนะครับ
ใช่
ถ้าใครกลัวจำไม่ได้เนาะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปถ่าย photo booth ถ่ายกันไม่อั้นถึง4 ทุ่มเลยนะคะ ถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่ายแล้วถ่ายอีกไปเรื่อยๆเลย
ใช่มี prop มีอะไรให้ถ่ายน่ารักมากนะครับ
ใช่ ค่ะ
โอเคครับ We are just a moment away ครับ to meet คุณ B and คุณใหม่ But before that, the bride and the groom had put together their love journey into a video. ก่อนที่เราจะไปพบกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ อีกแค่อึดใจเดียวนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นครับ คุณบีกับคุณไม้นะฮะได้ทำวิดีโอเล็กๆน่ารักครับบอกเล่าเรื่องราวความรักของทั้งสองคนครับ
ค่ะ ค่ะ
เราไปชมกันดีกว่าครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับวิดีโอ Presentation ด้วยค่ะ แหมช่างเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลจนกว่าจะมาพบกันค่ะพี่โบ๊ท
ใช่ครับ ใช่แล้วครับน้องเบลครับ
และตอนนี้ค่ะ ทั้งคู่ก็พร้อมแล้วที่จะมาพบกับพวกเราบนเวทีแห่งนี้ คุณบี and คุณไมค์ are now ready to see everyone on the stage. Please give a big round of applause to welcome คุณบี and คุณไมค์ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
You look so beautiful in white tonight.
ขอเสียงปรบมือให้กับความน่ารักของทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้โห เป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็เหมาะสมกันมากๆเลยนะคะ You are such a lovely couple.
ใช่แล้วครับ สวัสดีครับ Good evening again one more time. เอาละครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการสั้นๆนะครับ โบ๊ทกับน้องเบลขออนุญาตเล่าประวัติสั้นๆ ของคุณบีกับคุณไมค์ให้ฟังหน่อยนะครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เรียกได้ว่านะครับน้องเบลเป็น miracle เนาะ
ใช่ เพราะว่าการที่คนสองคนจะมาเจอกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ใช่ครับ
และยิ่งโอ้โห ประเทศไทย สหรัฐอเมริกา
ใช่ไกลมาก
ไกลกันมากนะคะ แล้วก็ต้องเรียกได้ว่าเป็น destiny จริงๆ ที่ bring you two together.
ใช่ครับ It's like a miracle, 7,000 miles away from another side of the corner.
Yes. Yeah.
Now they are together in Thailand, start their life.
Yes.
I'm so happy.
I'm so happy for them too.
เอาละครับอ่ะเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับประวัติของทั้งคุณไมค์และคุณบีนะครับโบ๊ทกับน้องเบลขออนุญาตเริ่มช่วงพิธีการสั้นๆ
ค่ะ
สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับแน่นอนครับในงานแต่งงานทุกงานเนี่ยเพื่อความเป็นมงคลนะครับ
ค่ะ
นอกจากพิธีรดน้ำสังข์ตอนเช้าแล้วเนี่ยในพิธีฉลองมงคลสมรสตอนเย็นเนี่ยก็จะมีการคล้องมาลัยกับ จากบุคคลที่เขาเคารพรักและก็นับถือนั่นเองนะครับ May I please invite the guest of honor to present the garland to the bride and the groom ครับโบ๊ทขอกราบเรียนเชิญครับ คุณฉายแสงซากากุจิ และคุณคาซึมิซากากุจิบนเวทีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานด้วยค่ะ And she is คุณบี sister and her partner. They will give flower garland to the couple and bless them. เพื่อร่วมดื่มเฉลิมฉลองนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นได้เลยนะคะ Please stand up and toast together. โอเคค่ะเดี๋ยวจะ
Yeah, raise a glass and we'll toast together for the bride and the groom.
Yes. โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ใช่โย
ใช
ใช่โยใช่โย
่
Thank you very much. ขอเสียงปรบมือให้กับคำอวยพรอันมีค่าจากพี่สาวที่ส่งต่อมาถึงน้องสาวนะคะ ในวันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็ซาบซึ้งมากๆเลยนะคะ เชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็ได้ส่งความรักแล้วก็กำลังใจมาให้ทั้งคู่เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งค่ะ ที่แม้วันนี้เนี่ยท่านจะไม่สามารถมาร่วมงานด้วยตัวเองได้นะคะ แต่ว่าก็ได้ฝากเป็นวิดีโอคำอวยพร มาให้ทั้งคู่ในวันสำคัญในวันนี้นะคะ Next, คุณ Michael's mother sent a blessing video for their wonderful day. I think we should wait no further to watch it together. A big round of applause, please.
เชิญรับชมครับ
ขอเสียงปรบมือให้วิดีโอคำอวยพรจากคุณแม่ของคุณไมเคิลด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อ่ะ เป็นวิดีโอคำอวยพรนะครับกับคุณแม่จากคุณแม่และคุณพ่อของคุณไมค์นั่นเองนะครับ
ค่ะ มาจากทางไกลกันเลยทีเดียวเนาะ เดี๋ยวนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์ของโควิด -19 เนี่ยจะไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนมาอยู่รวมกันณที่แห่งนี้ได้ แต่ว่าความรักแล้วก็ความรู้สึกดีๆ ก็ยังถูกส่งต่อแล้วก็ถ่ายทอดมาถึงทั้งคู่ในวันนี้ได้ค่ะ
ครับ โอเคครับลำดับต่อไปนะครับโบ๊ทขอกราบเรียนเชิญเพื่อนเจ้าบ่าวครับขึ้นกล่าวอวยพร แล้วก็ toast กันเล็กๆน้อยๆนะครับ Up next, please welcome to the stage Mr. Andrew Whitlock to toast for the bride and the groom.
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ